เออ วันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ยเออ <laughs> โอเคผมจ่าสวัสดีครับวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ มา มาต่อกันเลยยาวๆซึ่งใน part สุดท้าย part นี้เนี่ย ผมจะมาไล่เก็บ ending กัน น่าจะมีไม่รู้ดิอีกประมาณ สามสี่ อันมั้งที่ผมไปซองสังเกตสังเกตมาฮะ แต่ผมยังไม่ได้ดูนะคือผมอยากจะลองหาด้วยตัวเองอยู่ดูก่อน ซึ่งอันแรกที่ผมรู้เลยเนี่ยก็คือตอนท้ายเนี่ยที่เธอไปเปิด save ผมจำได้ไหมฮะ สี่เก้าเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเก้าศูนย์ สักอย่างหนึ่ง สี่เก้าเจ็ดศูนย์ นั่นไง กูอยู่ในเกมจริงด้วย โฟร์เราจะไปลองเปิดกันดูฮะ ไม่รู้ว่ามันเลือก act ได้หรือเปล่านะว่า act ที่เราจะไปเลือกมันคือ act ไหนหรือว่า ตัวตัดสินการจบเกมในฉากจบอื่นก็คือช่วง act สุดท้ายเลย อ่ะ มันมาเริ่มตอนไหนเนี่ย อุ้ย เอ้าอ่า เราสามารถโหลดได้ฮะ ซึ่ง เอ่อ ต้องเป็นตัว reboot ป่ะ อันที่ที่ที่ผมเล่น ไม่ใช่ดิ ที่ก่อนจบ เออ ไม่ใช่ที่ผมเล่นอะไรวะ อ่า ตรงนี้ฮะ ลุกขึ้น อาจจะใช่ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะไปตัดสินฉากจบอื่น แล้วต้องไปรอเล่นอันอันตั้งแต่ หลังๆใหม่เนี่ย น่าจะยากฮะ ผมว่าฉากจบเนี่ยน่าจะตัดสินแค่ตรง act นี้เลย อ้าว แล้วทุกทุกคือ
ここにいたんですね。
ทุกตัวแต่งตัวชุดนี้หมดเลยเหรอ
から離れたんですか？
อ่าฮะ
待っているって言いましたよね。
โอ้ นึกว่าจะเปลี่ยนแค่ของไอ้คริสไม่ใช่ดิ นึกว่าจะเปลี่ยนแค่ตรงหน้าเมนู อันนี้มันเปลี่ยนในเกมเลยเหรอ
気を取られて
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
私たちに構っていられないと。
แล้วกูจะเริ่มยังไงวะ เอ๊ะแล้วกูจะไปเปิด save ยังไง หรือเปิด save ตอนไหนวะ เออ กดตรงนี้ได้เลยปะ สี่เก้าเจ็ดศูนย์ อุ้ยได้ สี่เก้าเจ็ดศูนย์ Save of Life เอาดิวะ มา เชี่ย นี่มันของกูนี่หว่าเก้าสิบอะไรเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นเมื่อกี้ไหม วางลงก่อนเพื่อน ดึงออกเหรอกูตายดิกันอะ <laughs> กูทำอะไรของกูเนี่ย ยังบอกแล้วเมื่อกี้ก็คือ ending อ่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง มันจะเกินไปเป้า ก็คือกู shutdown ตัวเองเลยเหรอ ผมกำลังจะกดวางอ่ะ กดวางให้เป็นนะว่าจะไปดูไอ้นาฬิกาเมื่อกี้ฮะ มันคือนาฬิกาโหลดข้อมูลของไอ้นี่มั้ง โหลดข้อมูลของตัวเราลงเอ่อแผ่นแผ่นการ์ด ในตัว part แรกกับ part สองผมไม่รู้ว่าไอ้คำนั้นมันแปลว่าอะไร มันคือแผ่นการ์ดแผ่นเกมอะไรมานี่แผ่น save เออ
ここにいた。
เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ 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 สี่เก้าเจ็ด ศูนย์ ผมต้องไปกดอันข้างหลังใช่ไหม ไม่ใช่กดอันนี้ แต่เอาอันข้างหลังแทนฮะ ไม่ได้ว่ะ แล้วเราทำไงอ่ะ วาง <laughs> กูทำอะไรของกูวะเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้จะมีแค่นี้นะ หรือว่านี่คือ ending ที่กูอุตส่าห์เก็บมาทำ part สามเหรอ <laughs> มันไม่ได้อ่ะ มันจะหยิบอย่างเดียวเลย โอเคฮะผมกดตัว เอ๊ะ นี่ชุดอะไรอ่ะ ชุดโรงเรียนเหรอ เธอต้องการมันด้วยเหรอ หรือว่าเธอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ แต่ว่าฉันชอบชุดนี้นะ นายไม่คิดว่าฉันจะดูน่ารักเหรอถ้าเกิดว่าฉันใส่มันน่ะ เออ โอเค งั้นผมตามเก็บพวกคอลเลกชันตัวละครแล้วก็พวกอะไรพวกนี้ดีกว่าฮะ เดี๋ยวตัดมาตัวเก็บหมดแล้วแล้วกัน ผมจะพยายามเก็บเท่าที่เก็บได้ดูนะ อ่ะ ไปฮะ อืม อันหนึ่งฮะหูย อันที่ห้า นี่ถ้ากูไม่เลยมาส่องดูนี่กูไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> ว้าว ชุดนี้เธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อ่า อันนี้อันหนึ่งฮะ player หก แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งฮะ แต่ละอันนี่คือแบบกะไม่หาให้เจอกะไม่หาเจอกะไม่หาให้เจอเลยวะ อ่า อันนี้เป็น disc ของ มิตาผีสินะ โอ้มีบอกมีภาพบอกอย่างนี้เลยเหรอ ร้านเลย แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งฮะ น่าจะ player สิบป่ะ และนี่ฮะคือ player สิบคนสุดท้ายของเรา ฮิฮิฮิกูได้มึงครบเลยเปรย์ นี่ไง ได้ตัวพวกเขาหมดแล้ว catch all of them catch them all นี่ฮะ disc ของ มิตาจิ๋ว รูปน่ารักซะด้วยนะ ผมโคตรชอบอะดีไซน์มันดูแบบมันดูตาแบ๊วมากเลยอะดูดิ อ๋อ กู <laughs> ตบกระบาลแม่งเลยสัตว์มากัดแขนกู แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงนี้ฮะ นี่ อันนี้เป็นของมิตาผมสั้นเมื่อกี้นี้ ที่อยู่ใน chapter นี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งฮะจะเป็นของมิตาใจดี นี่ ก็คือคนนี้นั่นแหละ แล้วก็ของครูมิตาจะอยู่ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ทำไมกูไม่เห็นว่าตอนนั้นว่าโถเอ้ย นี่ มัวแต่จ้องรูปนี้สินะ <laughs> เลยไม่เห็นเลย อู้เย่อู้ลาล่าใช่ไหมอุ้ย โอ้โห จ้องอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นของน้องไทนี่มิตราคนนี้นั่นเอง อ่า เราจะรู้สิว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงมายังไง เนาะ เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอันนึงอยู่ฮะ นี่ ก็เป็นของตัวหุ่นเองนั่นแหละ โอ้เป็นหุ่นแบบหุ่นล้นๆเลย เป็นหุ่นที่ถูกทิ้งลงมาด้านล่างฮะ แล้วก็อันนี้เป็นของมิตาขี้เซา ที่วันๆเอาแต่นอน นี่ทรงผมคนนี้น่ารักมาก เนี่ยยังนอนอยู่เลยเนี่ย แล้วก็ใน part ของ Novel Chapter เนี่ยถ้าเราไปตรงครัวก่อนเนี่ย เราก็จะได้เห็นนี่ฮะ list อันนี้นั่นเอง อ่า เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ฮะ เป็นของ Nurse มิตรา มิล่าดิไม่ใช่มิตราต้องพูดให้ถูกด้วยนะเดินมาพอดีเป็นไงล่ะ โคตร perfect shot แล้วก็อันสุดท้ายที่ไม่คิดว่าจะมีด้วยก็คือของเธอคนนี้ฮะ ซึ่งเราต้องมาเอาตรงนี้เนาะ นี่ get flash drive เราก็จะได้ข้อมูลของมิตราทั้งหมดมาแล้วครับผม มา มาดูกันหน่อยดิว่าของแต่ละคนเนี่ยจะมีในเรื่องยังไงผมอาจจะไม่อ่านหมดนะ แต่จะดูคร่าวๆว่าพอให้เรารู้เรื่องอะไรประมาณนี้ character ฮะ นี่หมดแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมปลดล็อกชุดหนึ่งมาแล้วฮะ ขอดูหน่อยสิ นี่แวมไพร์โอ้โหอย่าง <laughs> อย่างเอา มาไหนมาดูหน่อยซิว่าแต่ละตัวเนี่ยมีในเรื่องราวเป็นยังไงบ้างฮะ ของมิตราเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเออประมาณนั้นแหละตามเรื่องที่เราเล่นเลย อ่า มิตราจิบิเนี่ยเธอเป็นคล้ายๆแบบมิตราจิบิแบบผู้ช่วยฮะ เป็นคล้ายๆแบบ เอ่อ <coughs> กูจะกูจะสะบัดแรงทำไมเนี่ย เป็นตัวละครที่คอยช่วยเรา ซึ่งก็เธอเป็นคนขี้แกล้งเลยนะ มีนิสัยขี้แกล้งขี้หยอกล้ออะไรประมาณนี้ด้วยอ่าซึ่งเป็นเวอร์ชันที่น่ารักมากเนี่ยผมชอบดีไซน์มาก ตาดูไม่แบ๊วดีอ่ะ เออ อันนี้ อันนี้ก็มิตาผู้ใจดีที่เราเจอมาตลอดทั้งเกมเป็นตัวละครหลักของเกมนี้อีกตัวหนึ่งฮะ เธอเป็นคนที่เอ่อมีความเป็นผู้นำจริงจัง แล้วก็มีศักยภาพในการเป็นผู้นำอย่างยิ่งนะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะหงุดหงิดได้ง่ายเมื่อมีคนอื่นสงสัยในตัวเธอ หรือว่าการตัดสินใจของเธอตามแผนในแล้วมานี้ คุณจะไม่เคยเห็นเธอหงุดหงิดเลยนะเว้ยวิโอ้โห มีโดบสันด้วยเกมนี้โอเคฮะ ก็ตามมันเลย ดูเหมือนก็มันจะไม่ได้ให้พวกเบื้องลึกเบื้องหลังในเรื่องอะไรเนาะ มันจะให้แค่ว่าบุคลิกภายนอก แล้วก็สิ่งที่เราเห็นเท่านั้นฮะ เออ อันนี้มีตาผมสั้นที่เราเจอ อันนี้คือแบบแป๊บๆเองอะผ่านไปแป๊บเดียวเองอะดีไซน์อาจจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ตัวละครที่โผล่แป๊บเดียวฮะ เธอเป็นคนที่สอนเราเรื่องพวกเวอร์ชั่นของตัวละครมิตรา และก็ความอันตรายของหุ่นที่มันโดนทิ้งเนี่ยอะไรประมาณนั้น เธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังและก็ตือรือร้นมากฮะ และเธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะอธิบายรายละเอียดกันเล็กน้อย แต่อันนี้ก็ไม่ได้บุคลิกที่มันเด่นชัดเจนอะไรมากนะ ก็ดูเป็นสาวแบบสาวเก่งอะไรประมาณนั้นนะกูจะกูจะสายทำไมเนี่ย อู้อู้อู้อันนี้ก็เป็นอ่าภูมิตาโอ้อันนี้เรื่องยาวแฮะ แคปปี้ฮะ ชื่อเล่นของเธอ เป็นชื่อที่เอ่อคล้ายมิตาเนี่ยเรียก เธอเป็นคนที่ร่าเริงสดใสแล้วก็ชอบการเต้นดนตรีแล้วก็การแสดงเนาะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่ดูเอ่อร่าเริงแล้วก็เป็นคนที่ดูเอ่อไปไปทั่วเนี่ย แต่จริงๆแล้วเธอก็เป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งเนาะ ตอนที่เราไปเจอเธอครั้งแรกเนี่ย เธอก็ไม่ใช่เธอแบบที่เคยเป็นเลยฮะ เพราะว่าโดน reset ไปแล้วอะไรประมาณนี้ เราก็เลยไม่รู้แบบบุคลิกก่อนที่จะ reset ของเธอคนนี้ว่ามันจะเป็นประมาณไหน เออ อันนี้ก็เป็นอ่าผมโอ้โหผมชอบคนนี้มากเลยอ่ะ คือน้องดูน่ารักมากแล้วก็ดูน่าสงสารในเวลาเดียวกัน อ๋อเธอเป็นมิตาเวอร์ชั่นเด็กความน่ารักของเธอเนี่ย มันดันไปดึงดูดดึงดูดเอ่อมิตา ผู้บ้าคลั่งเอ้า เอ่อ ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าโดนอี crazy มิตาเล่นงานมาเหรอคือหลังจากที่เธอเนี่ยเจอกับความตายนับไม่ถ้วนนะทำให้เวอร์ชั่นนี้ของเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้อีกต่อไปก็เลยมีบาดแผลที่ค้างตึงจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมนึกว่ามันเป็นแบบนี้เพราะว่าโดนไอ้ player บ้าอะไรสักอย่างหนึ่งทำร้ายแต่ว่าจริงแล้วคือโดนอี crazy มิตาจัด โอ้เชี่ยทำให้มีบาดแผลใหญ่ที่หัว ลำตัวแล้วก็แขน ซ้ายเนี่ย ขาดหายไปฮะโอ้น่าสงสารมากอะวิชั่นนี้โดนอีบ้านั่นทำร้าย อันนี้เป็นหุ่นเนาะก็น่าจะเป็นหุ่นที่มันมีข้อผิดพลาดก็เลยโดนทิ้งลงมายังไอ้ตรงจุดที่เราวิ่งหนีอะเป็นท่อระบายน้ำครั้งประมาณนั้นอะไอ้พวก backroom ที่มันเป็นท่อระบายน้ำอะเออ อันนี้ก็มิตราผี เฮ้ยอันนี้มัน มันดูไม่ใช่มิตราเลยมันบอกว่าอ่ามิสทริงเนี่ยคือ เงาดำปริศนาที่ปรากฏต่อหน้าเราตอนที่เราเข้าไปในอ่าโลกนั้นน่ะนะซึ่งเนี่ยมันพยายามที่จะเลียนแบบมิตราคนอื่นๆแต่ว่าก็ทำได้แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้น ว่ามันไม่ใช่มิตราเลยมันคืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ พยายามที่จะเลียนแบบตัวของมิตราซึ่งมันเกิดจากการเป็นของ multiverse ด้วยนี่มันเรียกระบบเออมันก็ multiverse อะนะ ว่า มึงไม่ใช่มิตราแต่มึงคืออะไรสักอย่างหนึ่งที่พยายามที่จะเลียนแบบ ก็มันไม่นะไม่มีหน้าด้วยเนาะเออ มิตาผีที่เราไปเจอฮะอันนี้มิตาขี้เซา อันนี้ก็จืดจืดนะบทไม่มีอะไรเลยแต่ก็เป็นตีตัวละครหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะน่ารักฮะทรงผมนี่ใช้ได้เลย เธอเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นและก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากเลยนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณจะต้องปลุกเธอขึ้นให้ได้ก่อนเธอเป็นคนที่ขี้เซาชิบหายเลยเออเธอไม่กระทบกระทั่งต่อการมีอยู่ของผู้เล่นด้วยซ้ำและยังไม่สนใจเฉยเมยเมินเธอเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วก็แสดงความสนใจต่อเป้าหมายเท่าไหร่ และเธอเนี่ยก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นทั้งยกเว้นโลกเอ่อแห่งความฝันอันแสนสบายของเธอ นี่ขนาดนี้ยังยังจะยืนหลับอีกเหรอ ทู ดี ฮะโอ้โหแล้วแล้วทำไม ทู ดี มันถึงเป็น เป็นคนละแบบกันเลยวะเนี่ยไอ้ดูรูปดิโคตรแกงอ่ะรูปดีๆก็มีตั้งเยอะทำไมเอามาแค่นี้วะเนี่ย เอ่อ ทู ดี มิตาเนี่ยเป็นคนที่กระตือรือร้นเกินไปแล้วก็สไตล์การพูดของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบกุชุกคุกคากอ่ะทำให้เราตั้งตัวไม่ทันเวลาคุยกับเธอฮะเธอเป็นคนที่ขี้ซนมากเลยแล้วก็ชอบหยาบคาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ไม่เออคล้ายๆเป็นแบบแนวซึนเดเระอะไรประมาณเนี้ยอืมเธอเนี่ยขโมยแหวนเราไปเพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะให้เราอยู่กับเธอมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงก็ยังดี ว้าว อันนี้เป็น <laughs> เนิร์ดอุ้ยทำไมเนิร์ดมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มิตาที่ใส่แว่นเนี่ยที่เธอเนี่ยบอกให้เรียกตัวเองว่ามิลาเนี่ยอ่า เธอเป็นคนที่พยายามอย่างมากเลยเพื่อที่จะแยกตัวเองออกมาจากมิตาคนอื่นเพราะว่าอาจจะ ไม่รู้ดิอาจจะไม่ชอบละมั้ง โดยสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองเนี่ยดูแปลกจากคนอื่นๆฮะ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ด้วย และเธอคนนี้เนี่ยคือตัวแทนของต้นแบบซึนเดเระ เธอเป็นคนที่ขี้ดุแล้วก็ยังเรียกเราว่าโง่ แล้วก็บ่นไม่หยุดหย่อน แต่ภายในใจลึกแล้วเนี่ย เธอยังมีหน้าที่บอบบางซ่อนอยู่ พฤติกรรมของเธอเนี่ยยังแสดงให้เรารู้อีกว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นคนแรกๆในรอบหลายแบบปีเลยที่เข้าไปในเวอร์ชันของเธอฮะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่หยาบคายเนี่ย แต่เธอก็พยายามที่จะ รั้งเราไว้ให้อยู่กับเธอได้นานที่สุด ตอนที่เราจะออกมาเนี่ยสุดท้ายเธอก็สารภาพว่าเธอเป็นคนที่เหงามากเลย แล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนที่แค้นไอ้มิตาบ้าอย่างมาก แล้วก็โทษว่าเป็นความผิดทุกอย่างที่ทำให้เธอต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวฮะ อืม อันนี้ก็น่าเศร้าเนาะ คีปปี้มิตรา อุ้ยตัวละครนี้ก็เนื้อเรื่องเยอะว่ะ ดีไซน์ผมก็ชอบนะ แต่ว่าไอตอนที่ยืดคอมาเนี่ยคือกูกูขอบายเลยอะ โอ้มิตราดั้งเดิมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่แปลกจากคนอื่นมากเลยฮะดูเหมือนว่าจะเป็นตัวที่เกิดจากการสร้างของผู้สร้างเนาะแบบประมาณว่าแบบเป็นไอเดียแรกอะไรประมาณนี้เออแต่ว่าไปมาก็โดนทิ้งฮะไอเดียนี้แล้วเธอก็กลายเป็นเวอร์ชันศูนย์ที่พังทลาย และถูกทิ้งไว้ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคนรู้ที่จะไม่มีความคิดเลยเพราะว่าทุกอย่างที่เธอทำเนี่ยคือขึ้นตรงกับอิมิตาบ้าหมดเลยฮะประมาณว่าสั่งอะไรมาก็ทำอะไรประมาณนี้และเธอเนี่ยยังเป็นตัว ให้กำเนิดไอ้พวกแมลงที่มันเป็นหัวเป็นคนด้วยคุณจำได้ไหมใน chapter loop ที่เราเอาไม้กระบองไปฟาดหัวมันอ่ะหรือว่าอันที่เราเห็นมันผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งก็เกิดจากตัวคนเธอคนนี้แหละฮะ ซึ่งไอ้แมลงตัวนั้นเนี่ยก็จะไปแทรกซึมในเวอร์ชันอื่นของมิตาคนอื่นๆทำให้มันไม่เสถียรด้วย โอ้ ผมชอบดีไซน์นะเอาจริงนะเออ แต่นั่นนั่นแหละกูกูขอบายเลยเจอยืดหัวไปทีนึงเนี่ย อ่าส่วนนี้เป็นมิตาหุ่นยนต์ฮะ เออ โอเค ที่มาที่ไปของตัวนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ฮะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันของมิตาสักเวอร์ชันหรือเปล่าหรือไม่ใช่เธอเนี่ยเป็นที่รู้จักในนามของคอมิตาหรือผู้รักษาแกนกลางเออเธอเป็นตัวละครลึกลับอยู่ตอนนี้ และเธอเนี่ยอาศัยอยู่ตรงแกนกลางของเวอร์ชั่นทั้งหมดเจตนาของเธอก็ยังไม่ชัดเจนด้วยบางทีเนี่ยเธออาจจะรอใครสักคนอยู่แต่คนคนนั้นที่เธอรอเนี่ยจะเป็นใครไม่รู้จะเป็นปริศนาอยู่ฮะตอนนี้ แสดงว่าอาจจะมีเวอร์ชันอัปเดตมาในอนาคตหรือว่าเป็น ดี แอล ซี ประมาณนี้หรอ ก็หมดแล้วส่วนตัวของผู้เล่นเนี่ย อืม อันนี้คืออันที่หนึ่งก็คือของเรา อันที่สองอันที่สามอันที่สี่ผมจะอ่านอันที่น่าสนใจแล้วกันเนาะ อันนี้คือคนที่คอยสอนเรื่องแบบ engineering เหรอก็คือเป็นคนที่สอนเมตตาให้ทำเครื่องไอ้วาร์ปนั่นใช่ไหม ว้าว เธอเป็นคนที่ดูน่าสนุกมากๆเวลาทำงานด้วยกันนะ เธอเป็นคนที่ถามนู่นถามนี่บ่อยมากเลย แล้วจุดที่ดีที่สุดก็คือเราเนี่ยเหมือนกับว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ และเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าใจอะไรง่ายนะ โดยบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าเธอสอนผมเองซะมากกว่า แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ๆเธอก็เลิกสนใจแล้วก็เลิกคุยกับผมไป ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแล้วตอนนี้ อ่ะ อันนี้คนนี้เราอ่านไปแล้วเนาะ ก็คือเป็นคนที่ได้รองเท้าปริศนามาในการกระโดดไปอย่าง เอ่อ เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันฮะ แต่ว่ามันก็ไม่บอกต่อนะว่าเขารอดไปได้หรือเปล่า เพราะว่ามันจบที่ว่า ผมหวังว่าผมจะหาทางออกจากโลกนี้ได้ แต่มันก็ตัดไปเลย น่าจะไม่รอดหรอมั้ง เพราะว่ามันกลายเป็นอันนี้ไปแล้วอะ โอ้ ผมชอบที่นี่มากเลยนะ ผมชอบอ่านหนังสือตลอดเวลา แต่ตอนที่ผมเข้ามาในเกมเนี่ย มันไม่มีหนังสือเยอะมากนักอะนะ เออ แต่ว่าโลกนี้ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่ามิตาเนี่ยเธอเป็นคนที่ใจดีกับผมมากเลย เธอบอกผมเรื่องต่างๆที่ผมไม่รู้ แม้จะเป็นเรื่องความลับก็ตาม ในทางกลับกันเนี่ย ผมก็บอกเรื่องของโลกภายนอกให้เธอได้รู้ และผมหวังว่าตอนที่ผมกลายเป็น เอ่อ ตลับเกมเนี่ย เธอจะไม่ลืมผมหรือว่า ทำผมหายนะ ก็คือไอ้นี่มึงอยากมึงยอมเป็นตลับเกมเลยเหรอ ตอนแรกที่ผมเข้ามาในโลกนี้เนี่ย เธอเป็นคนที่ใจดีกับผมมากเลย แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกรงขัง ห้องใต้ดิน โชคดีที่ประตูมันเปิดอยู่ผมเลยที่จะหนีออกมาได้ และผมเนี่ยได้เข้าไปเจอในห้องที่มันเป็นเกลียววนปริศนาเออฮะ ผมคิดว่าตอนแรกมันคือกริชนะ แต่ผมเดินต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็ได้ไปเจอมิตาคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าเธอเป็นนักเต้นบัลเล่ต์เหรอ เธอพูดถึงเรื่องความฝันที่อยากจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ เธอดูแปลกๆผมเลยเลือกที่จะมุ่งหน้าต่อไป หลังจากนั้นผมก็เจอเธออีก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เธอดึงคอนโซลออกมาและ อะไรนะ นี่มันโคตรเจ๋งเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่ว่าคุณความฝันของผู้ชายทุกคนที่จะได้อยู่กับคนที่สวยแล้วก็น่ารักขนาดนี้หรือไงเนี่ย กูไม่มีทางกลับไปแน่นอนอ่ะ กูจะทำทุกอย่างที่เธอขอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ เลวร้ายก็ตาม ฉันก็ทำทุกอย่าง ฉันก็ทำทุกอย่างให้เธอ โอ้โห ซิม นี่มันเจ็บเป็นบ้าเลย ทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับผมด้วย ทำไมต้องเป็นผมด้วยเนี่ย ทุกอย่างมันเริ่มดูแปลกไป แน่นอนสิ แล้วดูผมตอนนี้ดิ นอนอาบกองเลือดตัวเองอยู่ ความเจ็บปวดนี่ไม่ยากที่อธิบายเลยอ่ะ เธอคงจะเจอผมในไม่ช้าแน่นอน และเธอคงจะทำกับผมเหมือนกับคนอื่นๆที่เปลี่ยนให้กลายเป็นการ์ดเกม แล้วก็ reset ผม และหลังจากนั้นเนี่ยฝันร้ายก็จะเริ่มอีกรอบอีกรอบไม่มีที่สิ้นสุด ผมไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นน่ะ ได้โปรดจบเรื่องนี้ที ได้โปรดจบชีวิตผมที โหแต่ละคนฮะ มีทั้งซิม มีทั้ง เอ่อ เข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้เราอ่านไปแล้ว อันนี้เราอ่านไปแล้ว ผมเนี่ยกำลังจะนอนตอนกลางคืน แต่เลือกที่จะเปิดเกมขึ้นมาดูก่อน ไม่คิดเลยว่าผมจะเข้ามาติดอยู่ในนี้ อย่างแรกที่ผมสังเกตน่ะเหรอ นี่มันสว่างเกินไปที่นี่ ผมเกลียดมันน่ะ ผม เป็นคล้ายๆพวก เอ่อ นกคูกกลางคืนมากกว่า ผมชอบที่มืดๆ ทุกอย่างมันดู เออสว่างไปหมดเลย อย่างกับว่าเป็นอีกด้านหนึ่งของที่ที่ผมอยู่อย่างนั้นแหละ แต่แล้วมิตาก็โผล่มา เธอน่ารักและก็เป็นคนที่ ดูดีมากๆเลย ผมเนี่ยเที่ยวคุยกับเธอไม่ได้เลย การเข้าสังคมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดมากนักนะ แต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร เพราะว่าเธอเนี่ยดูแลผมทั้งหมดเลย แต่ว่าทำไมล่ะ ทำไมถึงใจดีขนาดนี้ มิตาเป็นคนที่ใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมึงก็จะได้รู้นะไอ้หนุ่ม แล้วก็หมดแล้ว อืม ก็ตามนั้นเลยฮะ ถ้าที่ผมเจอมาตอนนี้เนาะ พวก character ตัวละครอะไรก็ครบหมดแล้ว ชุดก็เก็บหมดแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้จะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว น่าจะอย่างเดียวก็คือเราอัปเดตฮะ Free Full Mode ก็ยังเล่นไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอเข้าไปใน นี่ก่อนอ่ะเออนี่ก่อนอ้าวก็สำหรับคนที่อยากลองกันดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยนะสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่ถือว่า โอเคนะ จากตอนแรกที่ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ไม่ได้ยาวขนาดนี้ แต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเกือบห้าชั่วโมงเลย ถ้าเล่นแบบเก็บทั้งหมดให้ครบอะนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆเลยฮะ เป็นแนวแบบแนวเกมจีบสาว แนวสยองขวัญสยองสยองขวัญ horror น่ารักอะไรประมาณนี้ ก็อย่างที่พูดไปเลยฮะสำหรับคนที่อยากลองดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ